ทำไมคุณคิดไงมาเปิดร้าน fish and chips ครับ
เราอยากจะสนับสนุนปลาไทย
อ่า
แล้วเราดูคลิปดีเจภูมิเยอะด้วยไงเราก็รู้ว่าปลาเยอะต้องสนับสนุนกันหน่อย
อ่า
มาชมร้านนะครับ
ได้เลยครับเชิญเลยครับพี่ไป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 มีไวน์มีทาเปียด้วยแล้ว
อ่าไปครับ
ไม่น่าเชื่อนะแบบวัด fish and chips แต่ว่าแบบมี selection ไวน์อย่างดีคราฟต์เบียร์อย่างดี
นี่ครับ ใช่นี่ไงนี่ไงวันนี้มี special menu ก็คือแต่ละวันก็จะไม่เหมือนกัน
ปลากระพงหมูก็คือ pig snapper กระพงมะพร้าว
อ่ามีกระมงพร้าว
coconut snapper
ว่าแล้วเล่นไม่ทัน
ตาเดียวครับตาเดียวตาเดียว
One Eye Fish ขอบคุณมากที่แบ่งกันครับ
อ่าชมงามครับ
Beautiful fish
แม่งตัวหลังแม่งนึกมา นึกรอไว้หน้าร้านแล้ว
เดี๋ยวมาดูนะครับว่า fish and chips ที่ทำมาจากพวกปลาดุกปลาสลิดปลานิลจะเป็นยังไง
แม่งไม่มีสักตัวเลยเที่ยแม่น้ำก็มี
หัวเสี้ยมเนี่ยปลาดีมากนะครับส่วนตัวนี้เป็นปลากระมงพร้าวจริงๆแล้วกระมงพร้าวเนี่ยเป็นเป็นปลาเกมนะมันมากในการเยอะนะครับแต่ว่าน้อยคนเอามากินเพราะก็รู้สึกว่าเนื้อมันจะแห้งแต่ว่าทุกครั้งที่เรากินอร่อยสุดก็คือชุบแป้งทอด
ได้ได้
ครับ
เนี่ยอาจจะเป็นการเพิ่มมูลค่าเลยเพราะว่าซื้อจากชาวประมงเพิ่มมูลค่าให้กับวัตถุดิบได้
ไอคลิปล่าสุด
มาแล้วครับด้วยประสบการณ์ตกปลาสามสิบปีเจ็ดย่านน้ำแค่พี่เห็นรูปลักษณ์ของมันก็สามารถได้รู้ได้แล้วว่าแต่ละตัวคืออะไรนะครับผมอันนี้คือโฉมงามนะครับกระพงใช่ไหมครับอันนี้ตาเดียวครับผม
ทำไมถึงรู้ได้ขนาดนั้นอ่ะ
มีป้ายทุกอันเลยครับผม
ชัดเจนครับชัดเจน
จะมาลองจากอะไรก่อนดีครับพี่ฤทธิ์
กระพงไหมลองกระพง
กระพงครับขอดูแป้งนะครับอ๋อ โอ้ขาวเนียนเนื้อดูสะอาดมากนะครับอันนี้แนะนำให้ทานกับซอสอะไรครับ
ท้าท่าเลยพี่ท้าท่าท้าท่ายังใส่ ว่าแล้วต้องไม่มีใครเล่น
เน้นๆนะครับ
อืม
โอ้โหเป็นไงเสียง
อืมเนื้อแบบไม่อมน้ำมันนะเนื้อปลาไม่แห้งไม่อร่อยครับไม่แดกเลยครับผม ไม่เอากัน
เอาทิ้งให้หมดเลยเนี่ย
ทำแป้งกรอบดีเนื้อนี่คือถ้าบอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่แห้งที่สุดแล้วเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าฉ่ำมากไม่มีคำว่าแห้งเลย
ลื่นๆ
อืมคือคนที่กินปลายากกินได้แน่นอนได้เลย
อยากให้มาลองอยากให้มาลองชอบปลาต้องโกก็ไม่กินได้นะแป้งคล้ายๆกัน ทาท่าเราก็
แซ่บ
handmade นะ
เอาเลย
ทำกับมือเลยปกติไม่ว่างเดินอยู่อะไรวะเนี่ย
หน้าตาเนี่ยอันนี้เหมือนกับคล้ายกับของอังกฤษมากกว่านะผมงานนี่เป็นปลาที่แบบว่าจะชอบมาก
โอ้โหเป็นไงเสียง
อืม
กรึบกรึบ
เออหลังกล้องเบานิดนึงครับโทษที โอ้ยดาราไหวเอ้ย
ธรรมดา
อ้าว
อืม
ยังเห็นความฉ่ำอยู่นะ
อ้ามก็ให้
ดีอันนี้จะนุ่มลื่นกว่านะครับ
เป็นไงพี่ อ่าอ่าอันนั้นจะเหมือนแบบอ่ากินแบบปลาอะไรกินง่ายๆลื่นๆ
ครับ จานหนึ่งเราชาร์จอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
สามร้อยแล้วแต่แล้วแต่ชนิดครับ ถ้าเป็นพวกตัวพรีเมียมอ่ะใช่ครับมีบาง
ขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับปลา
น้ำหนักเท่าไหร่ต่อชิ้น
ร้อยเจ็ดสิบถึงร้อยแปดสิบกรัม
มีสองอันพี่คือ basic กับพรีเมียม basic เนี่ยอยู่ประมาณสามร้อยสิบบาทถ้าพรีเมียมเป็นสามร้อยห้าสิบ
อ่า เอาละเอาราคาไม่แพงครับไอเคียงนะอ้าวชิ้นเบลอนี้ดีดีไม่ดีมากินสองคนได้เลยนะเนี่ย
น้ำหนักเยอะน้ำหนักเยอะ อืม
ตาเดียวนะครับ
One Eye Fish
one eye fish เฮ้ยขออนุญาตนะครับอันนี้เนื้อเขาจะบาง
มันจะเบา flaky flaky หน่อย
เพื่อว่านอกเหนือจากตัวเนื้อปลาคือแป้งเนี่ยแป้งทำดีแป้งนี่แบบกรอบมากเลยนะกว่าเราถ่าย insert จนเสร็จโดนแอร์ราดมาอยู่ประมาณสักสิบนาทีก็ยังแบบ crunchy กรอบกรึบกรึบ
เนี่ยจริงๆตอนแรกมามาหนากว่านี้พี่คือมันเบามากแอร์เป่าไปหมดแล้ว
เหรอ
บ้าเนี่ย
ยังไม่ใช่แป้งเด็ก
แซ่บครับแซ่บ
ลองสเต็กไหม
สลัดก็มีดูจาก texture ของเนื้อปลาแล้วชัดเจนครับเป็นโฉมงาม
ไม่ถึงรู้อะครับ
ได้ครับ
เขียนไว้
เจาบองเจาบอง
อิตาเลียน
อืมสุดยอดครับ
สำหรับคนที่แบบไม่อยากกินแป้งแต่ diet อะไรเงี้ยก็เมนูนี้ก็ดี
นี่ต้องอุดหนุนพี่บอยต้องอย่างเงี้ย
เออไม่คุยเฮียอะไรเลยนะ ไม่แพร่มเฮียเลย
อ่ะ ทำว่า
นะ
อันนี้ขาดไฟนะ
ใช่
อร่อยมาก
กินกับซอสอะไรครับนี่
เออแจ่วครับผม
ไม่ใช่อ่ะ
เจาบอง
โอ้
น่าจะเป็นอิตาเลียน
อร่อยมากทุกคน
โอ้โห
เนอะ เกิน
อุ้ย
นะ
อุ้ย
กินแบบยูทูบเบอร์พี่
ชีส
อื
โอ้โหเฮ้ยแดกกระเบื้องมาเนี่ย
ม
เฮียกรอบจังวะ
ครับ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 